ยะไม่สะสม ใช้แม่งให้เกลี้ยงเลย ดีใจฉลองกันใหญ่เลยดีไหม โอ้โหถ้าคุณตกเบิกนะ คุณแบ่งให้แม่ครึ่งหนึ่งอะแม่ครับกลับบ้านแล้วไปกราบเท้าพ่อกราบเท้าแม่เนี่ยแม่พ่อแม่เนี่ยโอ้โหพูดแล้วน้ำตาจะไหลพ่อแม่เหน็ดเหนื่อยเลี้ยงผมมาจนโตจนเรียนจบมาได้เป็นทหาร รั้วของชาติเป็นทหารน้ำภาคภูมิใจวันเดือน3 เดือนแล้วผมยกให้พ่อแม่หมดเลยครับโอ้โหเอาแล้วลูกจะกินยังไงไม่เป็นไรโทรหาได้โทรหาได้พอปลูกผักปลูกหญ้ากินเองได้ใช่ไหม คุณจะทำได้ไหมเนี่ย โอ้โหพ่อแม่จะมีความสุขที่สุดโอ้โหทหารเรือเขาอบรม พนักงานเจ้าหน้าที่ทหารเรือเขาได้ขนาดนี้เจ้าเลยลูกไปเรียนที่ไหนมาจบมาจากไหนลูกโอ้โหพ่อแม่จะชื่นชมกองทัพเรือสุดๆเลย ใครจะทำได้มั่งยกมือขึ้น กูว่าแล้ว เอาสัก 5,000ก็ได้อ่ะ เอาสัก 5,000 แล้วก็เอาไปให้แม่เลยให้พ่อให้แม่เลยตกเบิกปุ๊บตั้งไว้เลย 5,000 บาทใส่ซองเขียนจดหมายสวยงามเขียนรูปเสร็จแล้วไปมอบให้พ่อแม่คุณให้พ่อแม่นะ ทำบุญกับพ่อแม่นะได้บุญเท่ากับพระอรหันต์ใครเคยได้ยินคำนี้มาบ้างปรบมือดังๆ คุณเก็บตังค์นะพร้อมกับถั่วงอก พร้อมกับผักพร้อมกับพริกที่ปลูกไว้หลังบ้านห้อยไว้เนี่ย นะพร้อมกับอะไร น้ำยาซักผ้าพร้อมกับน้ำยาสระผมเนี่ยพ่อกับแม่ผมใช้สระผมเดี๋ยวนี้ผมไม่ซื้อเลยผมสระผมเองเนี่ยสวยขึ้นกว่าเดิมไหมขึ้นงามเลยเห็นไหมน้ำยาขัดพื้นขัดส้วมโอ้โหหิ้วไปเป็นชุดใส่หนึ่งตะกร้าพร้อมเงินอีก 5,000 บาทเนี่ยครับมากราบเท้าแม่เนื่องในวันสำคัญที่ลูกตกเบิกมาได้เรียนจบได้ทำงานเป็น เลี้ยงตัวเองได้เป็นพระคุณอย่างสูงเอาของกินของใช้ที่ผลิตเองพร้อมเงินอีก 5,000 บาท ใส่ตะกร้าเอาไปกราบพ่อแม่ทำได้ไหม ใครทำได้ปรบมือดังๆครับ หัวหน้าครับ ตามไปดูมันนะ
ผมว่ามันจะเลยเวลามาช่วงฮะ ถ้าบอกก่อนสัก2 เดือนที่แล้วเนี่ย น่าจะได้เสียงตบมือดังกว่านี้
อ๋อนี่มันใช้ไปหมดแล้วเหรอ
มันเลย ผมว่าน่าจะหมดแล้วฮะ
ตกเบิกไปยัง ใครยังไม่ได้รับตกเบิกยกมือขึ้น
ไม่ไปยืมที่อื่นมา
อ๋อไปยืมมาแล้ว ใครไปยืมเขามาบ้างแล้วยกมือขึ้น เอ้ยทำได้ 5,000 บาท แล้วหลายอย่างก็ทำเองเนี่ยผักหญ้าปลูกเองถั่วงอกสะระแหน่เพาะเป็นถ้วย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 อะไรก็ได้แล้วเอาทั้งถ้วยทั้งกระถางมีต้นไม้ด้วยนะไปฝากแม่ แล้วพร้อมเงินคนละ 5,000 บาททำได้ผมเชื่อมือเขาเขาทำได้แน่นอนอยู่ที่ใจเขาพระพุทธเจ้าตรัสว่ามโนปุพพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา ใจเป็นประธานของทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใจมันสู้สักอย่างเรื่องอื่นเรื่องเล็กใช่ไหม จริงป่ะ อ้าว ไปทำดูประโยชน์ตกแก่ตัวท่านเองนั่นแหละแล้วมันจะเป็นความเจริญพ่อแม่ก็จะมีความสุขคุณทำให้พ่อแม่มีความสุขนะผมว่ามันได้บุญมากกว่าไปทำบุญ7 วัดอีก จริงๆคุณทำบุญกับพระอรหันต์1รูปก็ทำบุญกับพ่อแม่นั่นแหละ ก็เท่ากับทำบุญกับพระอรหันต์1รูป เพราะต้นหมากรากไม้แล้วเนี่ยเพาะกินเพาะใช้เองพ่อแม่เสร็จแล้วเนี่ยมันมีเงินเหลือเนี่ย 5,000 เนี่ยเอาทั้งเงินเอาทั้งต้นหมากรากไม้เอาทั้งอะไรเงี้ยไปมอบให้พ่อแม่เนี่ยโอ้โหแกจะชื่นใจเขามากอดลูกรักของพ่อของแม่โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย จะเป็นไปได้ไหมเนาะ ผมจะกลับไปฝันเอาอะไรกันเนาะ จะต้องไปพึ่งบรีสไหมเนี่ยฝันที่เป็นจริง <laughs> พึ่งพวกท่านนี่แหละช่วยกันเนาะเอานะเราจะเทิดพระเกียรติด้วยการปฏิบัติบูชา ไม่ใช่ดีแต่ฟังดีแต่พูดแล้วไม่ทำหาอะไรเลย ไม่มีประโยชน์ไปยกธงโอ้เทิดอะไรนะไปยกธงทรงพระเจริญทรงพระเจริญกลับมาบ้านเบียร์ขวดหนึ่ง แล้วก็ผ่านพระโลกมันไม่ได้ช่วยกันสร้างสรรค์อะไรอย่างที่จะทรงพระเจริญได้เราต้องเอาสิ่งที่ท่านสอนมาปฏิบัติ ปฏิบัติบูชาเราจะเป็นเครือข่าย เศรษฐกิจพอเพียงกันทั้งแผ่นดิน เห็นไหมครับข้างบนนั้น นี่สรุปว่า สร้างความพอเพียงขั้นพื้นฐานอย่ามองข้ามแม้แต่โรงงานอุตสาหกรรมคุณคิดดูนะพนักงานกินเงินเดือน300 บาท กินเงินวัน300 บาท ซื้อน้ำวันละ4 ขวดครับ ขวดละ7 บาท 7 4 28 บาทแล้วครับ เฉพาะซื้อน้ำกินนะ28 บาท แล้วรายได้มันวันละ300อ่ะ ยังไม่พูดอย่างอื่นเลยซื้อน้ำก็หมดไปแล้ว28 บาทแล้วพนักงานจะเป็นหนี้ไหม เวลามีคนมาแล้วมีบัตรเครดิตมันโอ้โหเสนอบัตรเครดิตผมนี่ทั้งธนาคารออมสินธนาคารอะไรก็ไม่รู้ส่งมาเป็นข้าราชการบำนาญมันส่งมาเลยให้กู้โดยเอาบำนาญประกันสารพัดเลยจุให้เราเป็นหนี้เมินซะเถอะ <laughs> กูจะให้มึงเป็นหนี้ มันเป็นลูกหนี้ถ้าเราไปกู้มันเราเป็นลูกมันทันทีใช่ไหม ถ้าเราเอาไปฝากมันเราเป็นเจ้ามันทันทีใช่ไหม คุณจะเป็นลูกหรือจะเป็นเจ้าหนี้ ใครชอบเป็นลูกหนี้ยกมือขึ้น ใครเป็นชอบเป็นเจ้าหนี้คนอื่นปรบมือดังๆ ใครส่งเรื่องมาให้เรากู้เก็บตังค์ให้ได้1,000เอาไปฝากมัน แล้วมึงนั่นแหละลูกหนี้กูไม่ใช่กูลูกหนี้มึงใช่ไหม วันดีคืนดีพาพนักงานเนี่ยหัวหน้าพาพนักงานตบเท้าไปที่ธนาคารออมสิน วันที่ติดต่อให้ดีธนาคารออมสินเปิดให้ซื้อหุ้นเป็นเจ้าของเราพาทหารเรือตบเท้าไปซื้อหุ้น ธนาคารออมสินคนละ1,000 บาท เรากลาย จากลูกหนี้กลายไปเป็นเจ้าหนี้ขยับเลื่อนฐานะไปเป็นเจ้าของธนาคารไม่ใช่ขี้ๆนะโว้ย ได้ไม่ได้ หาเงิน1,000เลยพาหัวหน้าตบเท้าไปเลย100 คนไปซื้อหุ้นคนละพันร้อยพันเป็นเงินเท่าไหร่ ให้พนักงานเตรียมตัวรับ เจ้าของนั้นเราจะไปซื้อหุ้นธนาคารออมสินเพื่อเป็นเจ้าของธนาคารออมสิน ผมทำอย่างนี้กับธนาคารหลายแห่งแล้วธกส.เอาพนักงานเอาลูกค้าที่ แบงก์หลายธนาคารไม่ใช่ธกส.อย่างเดียวเอาลูกหนี้ที่ไม่มีปัญญาใช้หนี้มาให้เราฝึกให้ ผมก็ฝึกให้ทำเองสารพัดเนี่ยฝึก 20-30 อย่างเสร็จแล้วปลุกระดมให้เปลี่ยนจากลูกหนี้ไปเป็นเจ้าหนี้ก่อน แล้วพัฒนาจากเจ้าหนี้ไปเป็นเจ้าของไอ้ผู้จัดการมึงเตรียมไว้เลยผู้จัดการธนาคารบอกเตรียมไว้รับมึงเตรียมรับเงินจากไอ้พวกนี้นะ เสร็จแล้วเมื่อไหร่ธนาคารจะเปิดซื้อหุ้นมันเปิดขายหุ้นให้แก๊งนี้โดยเฉพาะเลยมาอบรมกับเราทีละ70 คน 80 คนกลับไปเพราะ1 อาทิตย์ไปหาเงิน1,000 บาทได้ไหมได้ครับผมจะไปรับจ้างจะไปหาอะไรทำอะไรเงี้ยได้ครับทุกคนไปหาเงินมา 1,000 ตบเท้าเข้าไปที่แบงก์เอาเงินไปฝาก มันงึดเลยครับมันงึดเลยครับผ่านการอบรมไปแค่สัปดาห์เดียวมีตังค์คนละพันไปฝากธนาคาร ธนาคารก็รับเงินมาเป็นแสน100 คนน่ะ100 คนนี่คนละ1,000 บาทเป็นเท่าไหร่ แสนนะครับ แล้วมันทยอยมาทีละ50 60 70 80ถ้า1,000 คนนี่คือ10 ล้านคือล้านนะครับ เพราะนั้น ธนาคารต้องการระดมทุน เราฝึกคนให้สัก10,000 คนก็10 ล้านนี่คนละพันถามจริงๆหาได้มากกว่านั้นถ้าจะเอาจริงๆเพราะมันถอนได้นะฝากก็ถอนได้ใช่ป่ะเอาเงินไปฝาก แถมซื้อหุ้นซื้อหุ้นก็ขายหุ้นได้ถูกป่ะ ก็เอาเงินไปซื้อหุ้นก็เปลี่ยนสถานะลูกหนี้ที่ท้อแท้ทั้งชีวิตเลยฮึกเหิมขึ้นมาใหม่โอ้โหคนอย่างกู เป็นลูกหนี้ธนาคารมา35 ปี วันนี้กลายเป็นเจ้าหนี้ธนาคารมันมีความสุขมากเลยโอ้โหเป็นเจ้าหนี้ตั้ง1,000เสร็จแล้วถัดอีกไม่นานไปเป็นเจ้าของธนาคารมันก็คึกเหิมมันก็จะหาเงินฝากไปเป็นเจ้าหนี้ให้มากขึ้นฮึกเหิมจะเป็นเจ้าของซื้อหุ้นให้มากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันเริ่มจากหนึ่งเท่านั้นใช่ไหม ถามจริงไม่มีสุภาพสตรีอยู่แล้วใช่ไหม มีไหม ไปแล้วหมดแล้วนะ แน่นะ สุภาพสตรีอยู่กรุณายกมือขั้นซ่อนอยู่ไหม เวลา เองได้สาวครั้งที่หนึ่งอะยากไหม ยากไหม พอได้แล้วหนึ่งครั้งครั้งที่สองยากไหม อีตอนมึงจะไปเป็นเจ้าหนี้เขาเนี่ย ครั้งที่หนึ่งมันยากพอๆกับเอาเขาแหละ แต่พอได้เป็นเจ้าหนี้สักครั้งเดียวมันฮึกเหิมไหมง่ายไหมถ้าจะหาเงินไปฝากอีกมัน ง่ายขึ้นใช่ไหม เป็นเจ้าของธนาคารแม้แต่ครั้งเดียวมันพอมีเหลือมันก็จะซื้อหุ้นธนาคารไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆเราก็จะเป็นเจ้าของ พอปันผลขึ้นมาอีตอนลืมไปโอ้โหธนาคารปันผลมาให้เพียบเลย งึดเลยครับงึดเลยครับ ใช่ไหมจู่ๆเราเป็นเจ้าของธนาคารธนาคารมีปันผลได้รายได้เกิดเป็นไปได้เลยเราเป็นข้าราชการ ขอโทษเป็นแล้วครับผมเนี่ยแล้วผมทำให้คนที่ไม่คิดเลยว่าชาตินี้ จะเป็นเจ้าหนี้ธนาคารจะเป็นเจ้าของธนาคารเขาจนมาตลอดรอแบมือพึ่งธนาคารขอความช่วยเหลือมาตลอดวันนี้เขาเริ่มให้ความช่วยเหลือธนาคารธนาคารต้องการระดมทุนเขาก็ไปชวนเพื่อนมาคนละพันห้าพันหมื่นระดมทุนให้ธนาคารกลายเป็นหุ้นธนาคารไปแล้ว เอาไหมพวกเรานี่จะเปลี่ยนเป็น เจ้าหนี้แล้วก็พัฒนาเป็นเจ้าของธนาคารเด็กออมสินใช่ไหมเขาเสนอมาให้เรา เอาไหมเราตั้งเป้าเราจะเป็นเจ้าของด้วยเป็นเจ้าหนี้ธนาคารออมสินใครเอาสู้ปรบมือดังๆ เสียงปรบมือมัน ไม่ค่อยมีแรงยังไงมันบ่มีแห้งนะ ฮะ ธนาคารทหารไทยก็ได้ธนาคารอะไรก็เอาเถอะ ขอให้มันเป็นทั้ง เจ้าหนี้เป็นทั้งเจ้าของ ไอ้ลูกหนี้อย่าไปจ้องเป็นนักเลย นะ ถ้าจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆค่อยว่ากันแต่ว่าส่วนใหญ่จะไปกู้มันซื้อของใช้เหลวไหลไร้สาระซะเยอะ จริงๆเหมือนกับที่ว่าเล่าให้ฟังว่านาฬิกาเรือนหนึ่งอ่ะ ไอ้1,000กับ10,000อ่ะมันเดินพร้อมกันไหมเล่า ถ้ามันเดินเท่ากันเนี่ย ถ้ามันเดินเร็วกว่าไอ้คนซื้อหมื่นเนี่ยก็แปลว่าฉลาดใช่ไหม ถ้ามันเดินก็เท่ากันพร้อมกันแล้วคนซื้อ 1,000 ก็ได้จับเวลาเท่ากันกับไอ้คนที่เสียตังค์ 10,000 คุณว่าใครโง่ใครฉลาด ฮะ <laughs> ก็จับเวลาได้เท่ากันคนหนึ่งนับจะจับเวลาเสียเงิน1,000อีกคนหนึ่งจะจับเวลาไปเสียเงิน10,000คุณว่าคนที่เสียเงินตั้ง10,000เพื่อให้ได้จับเวลาได้เท่ากับไอ้คนพันมันโง่กว่าไหม ถ้าเห็นด้วยปรบมือดังๆครับ นี่ผมพูดท่านจะโกรธไหมเนี่ย เรื่องจริงไหม เอานะผมว่าเรื่องนี้มันเป็นความรู้ และคุณธรรมสองสิ่งนี้ความรู้และลงมือปฏิบัติรู้จริงถึงขั้นปฏิบัติจริงปฏิบัติบูชานี้แหละเป็นคุณธรรม ความรู้และคุณธรรม เป็นเหตุนำมาซึ่งความพอเพียง บันได5ขั้น9ขั้นสู่ความมั่งคั่งแบบ พอเพียงเป็นความมั่งคั่งนะ ความพอเพียงเป็นความมั่งคั่งเราไม่ใช่ไปสะสมเงินทองอะไรแต่มันก็มีเงินเหลือ มีทุกอย่างมากมายจนเป็นที่พึ่งของประชาชนได้มากมาย ผมเอาเงินส่วนตัวเอาสิ่งทุกอย่างทำก็ที่ว่าเนี่ยทำทั้งหมดนี่ก็ตะเกียกตะกายเอาออกแรงเองช่วยกันขยายกันเป็นจนมีตั้ง85แห่งทั่วประเทศแล้วกำลังจะขยายไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เริ่มบริษัทเอกชนก็เริ่มมาร่วมมือส่วนราชการเอ่ยกระทรวงอุตสาหกรรมใครจะไปคิดเดี๋ยวนี้ก็มาเอาแล้ว เอาแนวคิดเราเนี่ยที่จะทำเทิดพระเกียรติสร้าง9มาตรฐานแต่ปรับแทนที่จะทำกับชีวิตทั่วไปปรับให้เป็นอุตสาหกรรมพอเพียงเขาก็เอาไปแล้วก็ เขาเอาไปแล้วก็ไปประกาศเป็นมอก9999เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมพอเพียงเรียบร้อยแล้ว เราก็สร้าง มาตรฐาน พอเพียงแบบทรถูกไหม นอกจากเรายังต่อเรือได้เองแล้วเรายังสามารถดำรงชีวิตเลี้ยงชีพได้ด้วยตัวเองเราพึ่งเงินน้อยเราเงินก็เก็บที่เก็บก็ไปให้พ่อให้แม่ ใช่ไหมเป็นไม่ได้เอาลองดู อันนี้ก็เป็นแนวปฏิบัติบูชาผม อยากจะให้ดูหนังอีกสักเรื่องหนึ่ง กรณีคลาสสิกเลยซึ่ง ทำธุรกิจ เป็นอยู่กับทะเลเหมือนทหารเรือนี่แหละแต่ว่าไม่ได้เป็นทหาร เป็นโรงแรมนักท่องเที่ยว ศักยภาพในการก่อหนี้ของเขาเพียง50ล้านเท่านั้นเองแต่เขาสามารถมีฝีมือพัฒนาการกู้จนได้ถึง300ล้านนะครับ ศักยภาพในการใช้หนี้เขามีแค่ ที่ชุมพรคาบาน่าลองดูว่าเขาประยุกต์พอเพียงไปใช้อย่างไร ที่ชุมพรคาบาน่าครับเชิญครับ